ซื้อครั้งเดียวรวยหมดปีเลยอย่างเงี้ย <laughs> ใช้ได้ทั้งปี
เออ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอฟซี มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อครับผมครับครับ
มาแล้วครับผมเนาะ
อืมผู้
อ่า
ผู้ที่รอค่อยมาแล้ว
ครับผม
อืมอ่าฝันและล่ะจะมาบอก
ครับ
เรื่องตัวดีมันคือคนหลังอะไรก็ได้
ที่ที่เดียวจำได้อยู่แอดมินจำได้อยู่แล้วครับเด้อ
อืม ว่า
ซื้อที่เดียว
แมน
ให้กุ้มปีไปเลย
โอ้
แมน <laughs>
เด้อ
มาหาเฮงจำได้
อายุได้กุ้มปีเลยสำหรับเอ่องวดหน้าทางที่เสียก็ใหญ่เนาะครับเนาะ
เอ๊ะ ว่าเออเรื่องห้างตัวนี้เนาะ ซื้อเท่เดียวกุมมัดปี
ครับผม
กับฝันฝันเมื่อคืนนี่แหละเรียกฝ่ามาบอกเลยโทรบอกเอ่อน้องพันว่าฝันเลยเด้อเห็นบอกเออบอก
โอ้
มาให้กับเกียวกับทีมงานแน่เห็นบอก
อืม
จะบอกให้เจ้าให้มันหูจัก ทั่วถึงกันจังซี่ครับ
ครับผม
เมื่อเช้านี้ผมไปตลาด มีเอ่อเขาเจ้าเลียนมาเฮียเฮียเฮียเสียเสียว่าซั่น
เออ
อืม
เขาเขาเลยขึ้นรถ
ค่ะ
มีที่จะหนึ่งกับสามเอามันหนึ่งกับสามมันอะไรอีกผมไม่ได้บอก
ฮะ <laughs> เออ
จะเบิ่งคลิปเก่าตีเห็นบ่จะจะเบิ่งอันว่าทีน้ำแดงสินะ
โอ้
ก็เลยเปิดหัวเราะให้หนึ่งกับสามเป็นลำเอาว่าซั่นเอ้า
เออ
ตั้งแต่คุณตั้งแต่งวดก่อนพุ่นเนาะ
อ่า
ต้องเบิ่งว่าทีน้ำแดงแม่จังซี่นะผมว่า
หนึ่งกับสามงวดมาบุญทั้งบุญทั้งล่างเนาะ
เออมาบนมาล่างแล้วเนาะบ่แม่นเด้อ
ครับผม
อีพีเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นครับ
เออ
ผมผมจะบอกนี่ผมบ่ได้บอก
เออ
เรียกผมว่าที่ เอ่อผมว่าผมผมว่าบ่ได้บอกบ่บอกเรื่องเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่ยังว่าอีกอยู่ บ่แม่นล่ะครับบ่
อืม
คือมันคือเอ่อผมฝันน่ะ
ครับ
ไปบ้านหมู่อีกล่ะ หมู่ชวนไปกินข้าวทง ไปบ่มีเรื่องกินเด้อแต่ เขามีบ่สาป่าสาหยังนี่นะว่าเฮง
ครับผม
เขาว่าผมไปใส่ด่างยังบึ้นกันเด้อว่าซั่น ผมก็อยากไปนำเขา
อ่า
ไปใส่ด่างเขาใส่บึ้นเดียวเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้มาป่า
ครับ
วันนี้วันนี้ วันนี้เขากู้ขึ้นมาได้ใส่แล้วกู้เขาขึ้นมาเลย
อ่า
มีแต่กุ้งกับป่า
เต็มอ่างอะ
แมน
โอ้
กุ้งกับป่าเตรียมไว้ผมว่าปวดซอยกับเขาแม่
ครับผม
ปลาตะกุ้งกับหลายป่ากับหลายไม่ได้กุ้งแม่น้ำตัวยังไงว่ากุ้งฝอยเลยครับ
อืม
กุ้ง
กุ้งกับปลา
กุ้งกับปลาเต็มเต็มด่างเต็มม่อง
เออ
กุ้ง
เตรียมด่างครับเตรียมม่องเขาล่ะ
เนาะ อืม ครับผม
อืม
อะไรเขาเอาไปย่างสู้กินนะนะ
โอ้
อ่า
บัดนี้เขาได้ไอ้กินน้ำหลายกินเครื่องดื่มน้ำมันนะ
ครับผม
เจ้าของก็ได้ หูเมียบาด
อืม
ก็เรียกเขาไปห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวแล้วแล้วบอ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วได้ความจริงอะไรฝันแล้วแล้วได้ไปนอน
โอ
ก็ไป้ไปห้องน้ำไปเยี่ยวไปยังนี่แหละ
ครับผม
แล้วกลับมานอนอีกฝันสองขยักอีกล่ะ
ฮะฝันต่อเนื่องอีกบ่
เออคือเป็นแต่สร้างเลยไม่ค่อย
<laughs>
เอาฝันเนี่ยคือว่าฝันสองขยักอย่างสี่อีกสองสเต็ปเลยทำไม
อืม เออ
บัดนี้วันฝันมาเนี่ย เอาไว้ยังอยู่หมองเก่าอยู่ดิ
ค่ะ
นอนหลับมาแล้วก็ได้ไปไปเยี่ยวมาแล้วก็ได้
ครับผม
หมองเก่าอยู่หมองเก่าเลยอยู่อยู่ตรงหน้า วันนี้มีคนหาของดองไปขายด้วยว่ะช่วงสองนี่เนี่ย
ค่ะ
อ่าช็อตสองเนาะครับเนาะ
เออสองสอง หาบอันนี่กระตาของดองเห็นไหมมีเขาหาไปหาขายเห็นไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
มีหมักย่อมหมักท่านหมักยังในดองนี่สินะ
อ
ค่ะ
มีหืมักต้องหมักยังอย่างสิแม่
ม
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้ผมก็ว่า บัดนี้ผมเห็นหมักต้องผมมักผมอยากเนาะเขาปานใส่อะไรแม่ เยี่ยถุง
อืม
เยี่ยถุงแล้วเขาใส่น้ำปลาหวานลาดไปแต่ว่าเออเออเขาย่ำไปเรื่องเขาเห็นแล้วนะ
อืม คือคือเป็นย่ำ
นี่เป็นหน่วยเดียวคูรูอยู่ยังไงใส่ถุงไว้เขียนไว้ หกสิบบาทเลยนะ
อืม
อื มหกสิบบาท
หกสิบบาท
เออผมก็ผมซื้อด้วยนี่แหละผมจะกินปลาหวาน
ครับผม
เออ
<laughs>
แต่เราไม่กินปลาหวานไป นี่ละผมได้ซื้อเป็น ฝันว่าไม่เป็นสองสเต็ปนี่แหละ ผมตีให้เลยเรียกว่านี่นะครับ
ครับผม
ผมเอาวันแรกเลยผมได้เก้าก็แปดเป็นบอ
อ่ามีปลามีกุ้ง
เออวันนี้หกกับศูนย์ผมจับใส่กันเลย
หืม
อืม
เก้าศูนย์แปดศูนย์ครับ
เก้าศูนย์แปดศูนย์
อืม
เก้าหกแปดหกอีกครับสี่ตัวเขาได้จบเลยโอ้
เก้าศูนย์แปดศูนย์
อ
โอ้พี่
เก้าหกืแปดหก
ม
เก้าศูนย์ แปดศูนย์
เก้าหกแปดหก
เก้าศูนย์
เก้าหกแปดหก
อืมถ้าเราก็จบเราถึงสี่ตัวเลยเลย
อืม
เพราะว่าชัดเจนมากเลยปลาน่ะปลาครับมัน ปลาครับกุ้งครับ
อืมมัน
แต่ก็ไม่เห็นอยู่ อ่ะถุงมากันนี่ซอสซองเลยครับ
ครับผม
อ่าบักต้องไงเนี่ย
เออบอกต้องว่าจะแก้มทำไม
อืม เพราะว่าเลข ไม่ได้เป็นอย่างนี้เป็นเก้าศูนย์หกแปดศูนย์นะผมว่าสิ ถ้าเป็นสองตอนบอ
อืม
ตอนแรกว่าเอาเป็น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 ลักเป็นลักสิบเลยเก้ากับแปด
เก้าแปด
โอ้หลักสิบ
เออกุ้งกับป่าดิ
ค่ะ
อืม
เห็นว่าล่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันตีน้ำกันผมเนี่ยบริษัทสองเขาได้หกศูนย์เนี่ยเขาเขียนไปอยู่เลย
อ่าอยู่อยู่ถุง
อืมอยู่สูง
หกสิบบาท
ผลไม้ดองนะเต้
อะไรผมได้จับว่าตัวนี้มาใช้ตัวนี้แม่นบอไม่ได้แม่นบอ
อืม
อืม
บ่อย่างมันหลายตัว
อืม
หกกับศูนย์จะเป็นหลักหน่วยแน่นอนครับ
ค่ะ
หลักหน่วยเลยเด้
อืม
ศูนย์อยู่ท้ายเลยเด้ศูนย์กับหกอยู่ท้ายครับ
โอ้ โอ
อืม
อื้ ม
หลักหน่วยนี่ศูนย์กับหก
แม่นเอาเก้ากับแปดใส่กระจกเราตัว
อืมเข้าใจ โอ้หลัก
แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าหกแปดหกจบบ่ต้องกลับเลย
อื
เออต้องกลับเนี่ย
ม
สี่ตัวน่ะแม่นบ่ล่ะ
เออครับผม
ครับผม
เคียงเคียง
เข่งๆเลยพี่น้องพี่
เม็ดหน่อยสุดเด้อครับเด้อสำหรับเสี่ยจวนงวดนี้พี่น้อง
เอออยากให้หน่อยสุดบ่บ่อยากให้เอฟ
อ่า
ซี เพิ่นเหมือนกันหลาย
เสี่ยเพิ่นอยากให้เฟ้นให้จักหน่อยนะครับเนาะเฟ้นมาคัดสรรมาอย่างดีพี่น้องเด้อ
อืม
เออถ้าวิ่งก็วิ่งเก้ากับแปดครับเดี๋ยวผมจะมีตัวผมจะย้ำให้อีกทีนึงก้อนมือออกตัวเดียวเลย
ครับ ครับผม
โอ้
โอ
ก่อนออกอีกหนึ่งวัน
้
อีกเออก่อนเอาออกอีกหนึ่งวันพ่อจะได้ไปทำบุญวัดละดิ
ครับผม
โอ้ แล้ว ค่ะ
เอ่อวัดดงสะพังทองวันที่สามสิบเอ็ดครับ
ค่ะ
ครับ
สามสิบ
สามสิบเอ็ด
ผม
สามสิบเอ็ด
เออจะ ผมรักถอดก่อนหมูที่สามสิบสาหัสคือพ่อพ่อจ้า
<laughs> เอาเอาก่อนบูสเต
อย่าเอาไปยก ให้ให้กรณีพิเศษได้เลยเลยเพิ่นจัดให้
เออถอดก่อนหมูเลย
อ่า
เออใช่บุญหลายก็มูแหม่สิว่ายังคือเอาบุญก่อนมูแหม่
<laughs>
วันที่สามสิบเอ็ดคนสิหลายบอกผมว่าขอจัดวันที่สามสิบซะ
ครับครับ เออ
สามสิบแล้วค่ะเสีย
เออวันที่สามสิบ
เอาเดือนเดือนนี้ตัวนี้
เดือนนี้แหละครับ
เดือนนี้สิ
โอ้สามสิบเดือนนี้
บ่กี่หมื่น
เออถ้ามาผมเป็นบุญวันที่สามสิบเอ็ดผมขอจัดวันที่สามสิบผมก็จัดให้เลยครับ
เออ
ผมจะเอา
แค่ก่อนบูเดี๋ยวเราเสียเนาะ
เอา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 ก้อนมูเลยเอาเค้กเค้กกี่ผ้าครับพี่น้อง
เออ
เอามาใส่ความวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
อืม แม่นแม่นแม่นกับ
<laughs>
เออเพราะเออ
เออ
เอาบุญแล้วก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเสีย
อืม
เออได้โชคได้ลาภด้วยล่ะเอาเอา
โอ้
วันที่สามเอ็ดเพราะว่าแขกเขาเจ้าก็มาหลายสิว่าจะไปส่ง
แม่นแม่น
แม่นแม่น
กับเขาเจ้ามันว่า
ค่ะเสีย
ครับผมมัน
ก็คือเอาบุญคือกันแล้วเนาะเสียเนาะ
เออเขาเขาเอาทอดก้อนหมูเลยรักทอดก้อนหมูเลย
อืม <laughs>
ดีบ่ละเขารักทอดก้อนหมูเลยเนี่ย
เออ
ดีครับดีดีค่อยบ่หลาย
<laughs>
เออเขาเอาบุญก้อนหมูเลยเอาเค็งๆเลยฮะวัน
อืม
ว่าจะได้กินข้าวหลามก้อนหมูดิ
อืม
ข้าวหลามไว้เตรียมไว้ลอยก็บางไว้ให้
โอ้ เตรียมเขา
อะไรวัดแรกแหละก้อนหมูแหละครับ
อ๋อก็คือดวงสะพานทองเนาะค่ะเสีย
ครับ
ครับผม
สามสิบ
เออก็จะมา วันที่สามสิบก็เอาที่เด็ดให้อีกตัวเดียวโคโลแล้วเล็กวิ่งครับผม
อ่า โอ
อืม
ระหว่างแปด้กับเก้าผมจะเด็ดตัวไหนให้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเหลืออีก
สิ สิมาเน้นให้เนาะ
แปดกับเก้า
ครับเดือนนี้ให้
ครับเนาะ อ่าเมื่อ
อืม ผมไม่อยากให้วิ่งสองตัวมันจะขาดทุน
จ่อๆอ่า
ครับ
อืม
อืม ผมไม่อยากให้หลายตัวอยากให้ตัวเดียวยังสินะครับ
ครับผม
คือคือสำหรับเลขวิ่งนี่รออ่าอีกเม็ดสุดท้าย
แม่นเดี๋ยวมีแปดกับเก้าละดี
อ่า
ค่ะ
มีแนวทางละคือว่ามีแปดกับเก้าละเลข
ครับผม
อ๋อ
เออ
ผู้ใดบ่อยากรอก็หยิบไปก่อนจัดไปก่อน
หยิบไปก่อนเออฮะผู้จะได้ก่อนจะมันบ่ล่ะ
อืม ครับผม
บ่ผิดหวังครับแปดกับเก้า
อืม
อืม
เดี๋ยวจะมีตัวเด็ดอีกละมีตัวเด็ดที่แปดกับเก้าจะเป็นตัวใดเดี๋ยวตัวเดียวโคโลเลยว่าเนี่ย
อ
อืม
อืมืค่ะ
ม
อืม
ผู้ใจร้อนกับเอาก้อนเลยแปดกับเก้าครับ
ครับผม
อืม
ก็
คือว่าจับเอ่อคู่ถือบ่บ่มากับผมก็ไปจับใส่ตัวอื่นจังซี่นะครับ
เอ่อ
ครับ
ฟังความฝันเอาไปแปลเอา
แปลเอาเด้อครับเด้อมันสองขยะสองซอสเนาะ
อ่าก็ได้
คือเป็นแต่สั่งฝันแล้วมาฝันอีกแม่คือเป็นแต่สั่งเลย
เออ เออ
แล้วผมอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เงินนำเมดปีไหมซื้องวดเดียวให้มันกุ้มเมดปีไหม
อ่าโอ้ดีละพี่น้องเอ้ย
เลขผมหนามาให้มันเข้ามาคู่งวดนะคือเว้าเรียนนี่แต่ว่ามันเข้าอีหลีเลยครับ
เขาแม่นครับผม
เลขวิ่งผมไม่เคยพลาดเลยครับถึงไม่จะพลาดงวดนี้ซะ
โอ้ย
แล้วผมไม่เคยพลาดจักเทีย
บ่มีพลาดครับ
แต่ผมมีพลาดจักเทียครับแปดกับเก้าครับ
อืม
อืม
ผมเอ่อลอกบนคลิปย้อนหลังผมไม่เคยพลาดเลยครับเลขวิ่งผม
อ่าจ้ะงวดต้องห่างกับสุดท้ายกับสองนี่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เออสองกับเจ็ดเออที่แรกผมกับเจ็ดเออว่าใช้สองเจ็ดเลย
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
มันออกเจ็ดสอง
จ้ะ
ผมไม่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นผิดหวังผมเลยอยากบอกหน่อยๆ
ครับ
อีหยังก็ยังเป็นจังซี่ของกับแพงเนาะยาสูบก็ขึ้นแม่
<laughs>
ของขึ้นไล่แล้วน้ำมันก็ขึ้นเนาะ
อืม
เศรษฐกิจก็ยังบ่ดีอยากอยากเอาสุดเด็ดๆให้เพิ่นโลดจังซี่นะครับ
อ่า
ครับผม
อีหยังก็ขึ้นเฮาก็สิขึ้นคือกันล่ะ
อืม
เฮาเอาแขนขึ้นใกล้หน้าผากเออเขาของขึ้นดีแล้วเฮาน้ำมันก็ขึ้นแม่นบ่ล่ะ
<laughs> เออ
ยาสูบก็ขึ้นเราก็สิขึ้นเฮาก็ขึ้นคือกันเอาแขนขึ้นใกล้หน้าผากแต่ละพี่น้องลองเบิ่งเลขอะไรคือคือเอ่อแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดหกเก้าหกท่านตัวเนาะ
อืม ครับผม
ก็มีสี่ตัวไม่ให้หลายแหม
มีสี่ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ
ถ้าเพื่อบ่มักเอ่อศูนย์กับหกก็เอาไปใช้ตัวอื่นก็ได้แปดกับเก้า
อ่า
หรือคุณมักแปดหนึ่งเก้าหนึ่งมันจะจัดได้เด้บ่เราจัดบ่ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวผมอยากให้มันหน่อยตัวซื่อๆที่ผมบอก
<laughs> อ่า
ครับ
ผมจะบอกแม่นบ่เท่านั้นล่ะ
อืม
เดี๋ยวเรียกวิ่งผมไม่เคยพลาดครับ
อืม
แต่เก่าไม่เคยพลาดเลยครับงานที่ไก่มันเข่าคือเก่าจังสินะครับอยากให้มันเข่าเพราะว่าสิได้มีอยู่มีกินนะครับ
อืม
แล้วอยากให้พี่น้องเพิ่นได้อีหลีจังสินะมันยังหาเงินยากจังสินะไอ้ไอ้เอาของผมไว้ไอ้ฟังดูดูเด้อ
เออ
เพราะว่าลืมเด้ไปฮอดมือไปเรียนว่าผู้อื่นอีกหนักอีกแล้ว
<laughs>
ไปนั่นนั่นเลขกล่องสลากหลุดมาอีกก็อยู่โอ้
เออ
ย
เอาอีกแล้วเตี้ย
เอาอีกแล้วกูบาทเนี่ยมันจะสู่เรียกว่าโกกหน้าโถบ่ได้ก็อยู่ว่าอีกนี่
<laughs> โอ
เออ้เรียกนอนเอาเพิ่นบ่ได้นอกก็อยู่ว่าอีกนี่
เออ
เออเรียกหลุดเรียกวงในวงนอกเพิ่นน่ะนะ
เออ
อันนี้เรียกนอนเอานอนไหนมีคุณภาพล่ะครับออกมา
เออ <laughs>
แปดกับเก้ามีแน่นอน
ครับผม
ไอ้จ้ามันถูกดีกว่าคุณบ่มีหลักเลยจังสินะครับ
ครับ
ถ้าท่านชอบตัวไหนก็เอาไปใส่ให้ได้ฝากได้
อืม อืม
แปดกับเก้ามาแน่นอนครับ
อืม
ผ่านอ่อยอดแล้วคัดสรรแล้ว
ครับผม
อืม
เออให้เพิ่นได้คักๆเนี่ย ผมมักผมก็มักกันเก้าศูนย์แปดศูนย์นี่ละผมก็ว่ามักคือกันครับ
โอ
ครับผม้โอ้
ศูนย์กับหกอยู่หลักหน่วยเสียเลยเอาศูนย์หกมาใส่โอ้
แม่ซื้อกับหกยังไง
อืม
บ่ไปซื้อหกเก้าหกแปดบ่ได้เงินดอกดิ
ค่ะ โอ้
เอาถือกอยู่ตัวนี้บ่ได้เงินก็สิว่าอยู่ว่าแม่นเด้อครับ
<laughs>
ต้องซื้อให้มันถูกตัวครับ
เออ
โอ้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
เออ
เออมันต้องมีเก้าศูนย์แปดศูนย์เท่านั้นเก้าหกแปดหกเท่านั้นครับ
เออ เออ
ซื้อให้มันถูกตัวมันจะว่าเปลี่ยนทรัพย์
<laughs>
ให้มันได้หลายๆจังซี่นะครับ
เออ
อืม
โอ้เรื่องบอกไทยตัวเนาะฮะเพิ่นบ่เข้าใจ
โอ้
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ค่ะส่งท้าย
มันสั่นตัวเนาะ
อ่าท้ายคลิปแปล
เอฟ ซี ทั่วประเทศต้องพี่น้อง
เออเอฟ
เออ
ซี
อืม
ภาคกลางเนาะภาคเหนือ
ครับ
ค่ะ
ภาคใต้นะครับเนาะ
ครับผม
บางท่านอาจจะไม่ฟังไม่เข้าใจอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อืม
คือเออพ่อทั้งสองฝันแล้ว
ฝันนะคะเสีย
<laughs>
ฝันว่าไปบ้านเพื่อนนะครับ
ค่ะ
เออ
เออ ไปดักปลาเออเขาใส่ใส่ใส่ดังเนาะ
เออ ใส่
ใส่มองบอกว่า
ใส่หม้อ
ใส่ใจได้แค่มองบอกใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจเจ้าดีนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ว้า เป็นแต่แซ่บเลย
ไม่ได้สร้างเด้อ
เออ นี่แหละครับคือปลาเขาไปใส่ดังได้ปลาได้ปลากับกุ้ง
ค่ะ ได้ปลากับกุ้งนะฮะ
ได้ปลากับกุ้งมาโอ้มันมันสอง step นะฝันนะครับ
มีสองสเต็ป
เออมีสอง step
เออ
คือได้ปลาแล้วผมก็นอน สะดุ้งตื่นแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับไปทำธุระเนาะ
ครับผม
แต่ step ที่สองนี่ว่าฝันอีกแหละครับ
ครับผม
ไปไปอยู่เถียงนาคือเก่าแหละ
<laughs>
คือ เขาเอาของดองไปนะครับ
เออ
ไม่ใช่ดองกันนะครับดองดองหมากไม้นะครับ เอ
<laughs>
อไม่ใช่ดองกันไม่ใช่เป็นดองซึ่งกันและกันอย่างนี้นะครับ
น้องหวังไว้
ขายของดอง
อ่า
มะยมดองอะไรดองอย่างนี้
เออ
ผมเลยไปซื้อบักตองโอ้ยพ่อแม่
กระท้อนค่ะกระท้อน
โอ้ยว่าได้เลย เออบักกระท้อนนะครับ ไม่ใช่บักตอง อ้าวไม่จะสร้างเลย นี่แหละเขาเขียนไว้หกสิบบาท
โอ้
ครับผม
ผมเลย
กระท้อนหกสิบบาทนะคะเสีย
เออไม่ใช่บักตองไม่ใช่บักกระท้อนน้องน้องบักกระท้อนนะครับเออเขาสับสับนะครับ
เออ เออ
ครับ
เออ
แล้วเป็นที่มาที่ผมฝันเป็นสอง step นะครับ
อืม
ผมเลยเอาแปดกับเก้าเป็นตัวยืนมานะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นหลักสิบเนาะ
ค่ะ
ฝันครั้งแรกเขาก็เอาตีเป็นหลักสิบเลย
ครับผม
เออ
เก้ากับแปด ทีนี้ว่าเอามาใส่หกกับศูนย์นะครับมันราคาหกสิบบาทผมเลยตีว่า
อืม
เก้าหกเก้าศูนย์แปดหกแปดศูนย์จบเลยครับ
อืม
ครับผม
เออ เอฟ ซี จะได้เข้าใจนะครับ
หก หกหกสิบบาทไม่มาแล้วเสีย
ก็ไม่น่ามานะครับไม่น่ามา หกสิบไม่น่ามาครับคิดว่าจะไม่มาด้วยกันนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่มาไม่
มอ
อืม
มาด้วยกันอ่าไม่มาด้วย
มันถูกแล้วเก้าศูนย์นะครับเออ
อ๋อ
อืม
เออเพราะว่าวันที่สามสิบเดี๋ยวผมจะไปทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมจะฟันธงให้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
โอ
นี่นะครับ
ผม ครับผม
้
จะฟันธงให้ตัวหนึ่งว่าวิ่งตัวไหนเด็ดๆอย่างนี้ครับ
อืม
อืม
กดติดตามไว้เนาะค่ะเสีย
เออกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
มีแต่รวยกับรวย
อืม
ซื้อครั้งเดียวรวยหมดปีเลยอย่างเงี้ย <laughs> ใช้ได้ทั้งปี
เออ
แล้วเป็นที่มาความฝันนะครับเรื่องมันหมักต้องดอกว่าสัน
ครับผม
แล้วเป็นสร้างดองหมักต้องมาเลยคนไทยยังคือเขียนเรียกไปยังสั้น
<laughs> เออ
เออเออหมักต้อง
เออ
แต่ถ้าเออหมักต้องเขาเอิญหมักเอียก่อน
สะท้อน
เออบักกระท่อนเนาะเออบักกระท่อนครับบักกระท่อนเขาซับไว้นะ
ครับผม
แล้ว เอฟ ซี เอาตามนี่เด้อ
เอา
ครับ
ไม่ผิดหวังครับ
นะครับ ครับผม
เออเออเพื่อไปทำบุญนะผมกับวันที่สามสิบ
สาม
เออพอกันที่วัดด้วยครับเด้อประมาณตอนเที่ยงช่วงเที่ยง
ตอนเที่ยงครับผม
ครับผม
เออหา เอฟ ซี วัดใกล้ๆแถวบ้านเฮานี่เนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เพื่อจะไปร่วมบุญครับผมเนี่ยไปเลยครับ
ครับผม
อืม
เออไปกินข้าวหลามน้ำกันที่วัดดงสะบังทองนะครับ
ครับผม
ครับ
เอาซะละเนาะ
คร
เอาครับผัมเนาะ
บ
เออร่ำรวยทุกคนนะครับเรียกวิ่งจะสรุปให้อีก
อ่า
วันที่สามหนึ่งสามสิบนะคะเสีย
ครั้งหนึ่งเออวันที่สามเออ
สามสิบครับผม
วันที่สามสิบชอบก็ตาม
ค่ะ
ไม่ชอบก็ทิ้งมันไปนะครับ
อ่าสโลแกน
ครับผม
เออเพราะว่าเลขของผมมันเข้าอยู่แล้ว
ครับ
เออกว่า
<laughs> เออ
เออคนอื่นทิ้งไปอย่างนี้นะครับ
เออ
เอาได้เรียกอันอื่นมาเรียกกองรุดกองสลากกันว่าพากันบอกเรียกซ่องตัวซ่องละแสนว่า
เออ เออ
เออ
พากันตัวกันแต่พื้นแต่พื้นว่าแม่นครับของผมของจริงครับ
เออ
เออเอาซะแล้วเนาะ
เอาครับผมเนาะ
สวัสดีครับเอฟ
ครับสวัสดี
ซีร่ำรวยนะ
เอาครับผมเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับร่ำรวยครับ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 
ครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเสี่ยจวนนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ